กูว่าแล้วมึงไม่เชื่อกูสามวันตายห่า เออ แต่ผมก็พอเข้าใจได้นะครับ มันเป็นสัจธรรมของชีวิตเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา ไม่น่าเลย ไอ้เพื่อนรัก
เสียใจด้วยนะคะ
ครับ ผมกับมันเนี่ย สนิทกันมาก จนผม ผม
ฮะ แต่เขาอายุหกสิบแล้วนะ เพื่อนเหรอ
อ๋อคือ เพื่อนกันเนี่ย ไม่ได้ดูกันที่อายุหรอกนะครับ
ยียีไปกลับกันเถอะ
เดี๋ยว ซองครับ
อ๋อ หยอดตรงนั้นใช่ไหมคะ
หยอดตรงนี้ก็ได้ครับ
อ๋อจ้ะ
หวานเจี๊ยบ
ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปนี่หว่าไอ้ป๊อป
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอพิมพ์นี่หว่าเฮ้ยเป็นไงมาไงวะ
แหมไม่เจอกันนานแต่งตัวดูดีชนะ เฮ้ยแล้วนี่ใครเป็นอะไรวะ ญาติเสียเหรอ เสียใจด้วยนะเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย ที่ฉันแต่งตัวแบบเนี้ย เพราะว่าฉันกำลังทำงานอยู่
งาน งานอะไรวะ สับเปลือเหรอ
ไม่ใช่ ก็งานแกล้งเป็นญาติศพไงล่ะนี่ที่ฉันออกจากงานเดิมเนี่ย ก็เพื่อสิ่งนี้เลยนะครับเป็นไง หล่อเท่ปะ
โอ้ แบบนี้ก็ได้เหรอวะ
ได้ดิพิมพ์นี่ แกคิดภาพตามฉันนะ งานศพเนี่ย มีแทบจะทุกวัน แล้วคนที่เขามางานเนี่ย เขาก็มีซองกันทุกคน และเราเนี่ย ก็แกล้งเป็นญาติพี่น้องเขา แค่เนี้ยรวยเละ แถมได้กินข้าวฟรีด้วยนะโว้ย ไง
โหไอ้ป๊อป ทำไมมึงเลวอย่างนี้วะ หากินกับศพเนี่ยนะ คิดได้ไงเนี่ย
เอา เอาคือเออ
ทำไมมึงไม่ชวนกู
นี่แกสนใจเหรอ นี่ งั้นเอางี้นะ พรุ่งนี้ แกต้องแต่งเป็นชุดดำ แต่งตัวให้เรียบร้อยนะเว้ย แล้วก็ไปค้นประวัติคนตายมาว่าเป็นใครทำอะไรอยู่ พรุ่งนี้เก้าโมงเจอกันที่นี่ โอเคปะ
เค เดี๋ยว
เจอกันนะเว้ย
เออ ไปละ ป๊อปมาแล้ว
เฮ้ย ไม่ใช่ ไหนอะข้อมูล
นี่ มีหลานสองคนพอดี เห็นว่าทำงานต่างประเทศทั้งคู่ด้วย
โอเค เดี๋ยวอ่านแป๊บ อืม ละเอียดใช้ได้เลยนี่หว่า เฮ้ย พร้อมยังวะ
อืม
ถ้าพร้อมแล้ว let's go
เสียใจด้วยนะคะ คุณลุงไม่น่าจากไปเร็วเลยอะ
ครับ เดี๋ยวครับ สองครับ
อ๋อ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
อุปกรณ์ค่ะ
เออ เสียใจด้วยนะคะ คุณคงเป็น
เป็นหลานสาวห่างๆค่ะ แต่ว่า รักลุงมาก โตมาด้วยกัน เชิญแขก ตามสบายนะคะ
ขอบคุณครับ
เอ่อขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรกับผู้ตายเหรอคะ
อ๋อ เป็น หลาน ของผู้ตายนะครับ
เอ๊ะแต่ได้ยินว่าคุณลุงมีแต่หลานสาวนี่คะ
อ๋อ เป็นญาติห่างๆนะครับ
อ๋อ เหรอคะ
ครับ สมัยหนุ่มๆลุงแกเป็นนักฟุตบอลระดับจังหวัดครับ ใครๆก็เรียกว่า ตุ๋ยช็อกเกอร์แข้งทอง แต่ก็ ธรรมดาเนาะ ลุงแกตัวคนเดียว หลานบ้านก็อยู่ไกล ไกล โรคภัยก็เลยถามหานะครับ
น่าสงสารจังเลยนะคะ
ครับ ก็มีแต่ผม และน้องพิมพ์นี่แหละครับ ที่คอยจัดงานเนี่ยครับ <laughs> ไม่น่าเลยครับ
อุปกรณ์ค่ะ ชัด ชัดเลย ป๊อป ป๊อป
เจ็ดสิบสี่ปี สี่เดือน กับอีกสิบห้าวัน ครับ
ป๊อป
อะไรของแกพิมพ์
ลุง ลุง
อ๋อ แกคงอยากเจอลุงสินะ ฉันเข้าใจ ฉันก็ไม่ต่างกันหรอกพิมพ์ ฉันอยากกอด อยากหอม อยากจุ๊บหัว แต่มันก็เป็นไปไม่ได้แล้ว
แล้วถ้าคุณเจอลุงอีกสักครั้งคุณอยากพูดกับลุงว่าอะไรเหรอคะ
ผมจะบอกกับลุงว่า ผมรักลุงมากๆครับ รักสุดหัวใจ
รักจริงๆนะ ไม่หลอกกันใช่ไหม
ครับ ไป อย่าทำอะไรผมเลยนะครับผมกลัวแล้วเดี๋ยวผมจะสวดมนต์ไปให้นะครับ
ใช่จ้ะ เราเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ลงไปที่ชอบที่ชอบเลยนะ
อะไรลุงยังไม่ตาย
อ้าว ลุงยังไม่ตายแล้วลุงมาจ่ายงานศพทำไม
เขาเป็นพี่ชายฝาแฝดลุง และนี่เป็นใคร ลุงไม่รู้จักนะเนี่ย
เขาอ้างตัวว่าเป็นหลานคุณลุงนะคะ แต่ความจริงแล้วหลานคุณลุงคือฉันกับพี่เอ
หน่อย ตีเนียนเลยนะไอ้พวกมิจฉาชีพหากินกับศพ จับได้คาหนังคาเขา เอาไงต่อดีซิน
ฉันโทรแจ้งตำรวจแล้วพี่
มึงนั่นแหละป๊อบกูนั่งแขนกุดก็ดีอยู่แล้ว
ใครจะไม่รู้วะ